สำหรับวันนี้วันที่ สิบหก ครับ วันหวยออก เสี่ยตรีสระบุรีได้นำเครื่อง วี อาร์ เป็นของลูกค้าทางจังหวัดกาฬสินธุ์มาทดสอบ เพื่อจะส่งงานวันพรุ่งนี้ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันครับ และตรงเลย ครับจะเริ่มทดสอบแล้วครับ ครับผมไปแล้วครับ ทดสอบกับร่มรามาสามครับ เราดูความอึด ความทน ความเหนียวนะครับ ชมกันต่อเนื่องก็ยาวเลยครับเพื่อ ส่งให้ลูกค้าทางจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม วันนี้มาเทสจำนวนสองเครื่องนะครับ เรามาชมเครื่องแรกกันก่อนครับ ประกอบเสร็จแล้วก็บินกันเลยครับ ไม่มีการรันอิน เครื่องทุกเครื่องนะครับถ้าผ่านช่างตรีสระบุรีได้ ต้องยอมรับนะครับว่าอึดทนแน่นอนครับ เราทดสอบความเนียนกันไปเรื่อยๆนะครับ เครื่องเนียนไม่เนียนดูครับ ถ้าเครื่องไม่เนียนจริงจะโลพาสไม่สนุกนะครับ ครับขณะนี้ได้ทำการทดสอบนะครับ ดูการโลพานะครับ ก็ขอการันตีนะครับ เครื่องช่างตรีสระบุรี สอบถามได้เลยครับปัจจุบันนี้ ได้ส่งยอด จำหน่ายตั้งแต่เหนือจดใต้ของประเทศไทยครับ ไม่ต่ำกว่าสามสิบเครื่องที่ผ่านมานะครับในรอบสองเดือน ครับชมการทดสอบยาวๆเลยครับ เป็นของลูกค้าที่จังหวัด กาฬสินธุ์ครับผม ไม่ทราบว่าเป็นเครื่องที่เท่าไหร่แล้ว ครับขออนุญาตตัดต่อคลิปนะครับ ประเดี๋ยวจะส่งไฟล์ไม่หมด เดี๋ยวต่อเนื่องเลยครับ ครับชมต่อเนื่องเลยครับ ชมไฟล์ต่อเนื่องเลยครับยังไม่มีการ มีมีปัญหาอะไรนะครับยังบินอยู่สบายๆฟังเสียงเครื่องแล้ว ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ เครื่องทุกเครื่องสะพานช่างตรีสระบุรีได้ เรื่องการบินโหดไม่ต้องพูดนะครับ ครับลงมาเลยนะครับ นิ่มๆเนียนๆ เสียงโอเคนะครับ ผ่านไม่ผ่านดูเองนะครับ โอเคนะครับครับมาเทสลงมาแล้วครับมาเทสดูพอดูหัวเทียนนะครับ ดูนะครับเจ้าของดูเองนะครับ ผ่านไม่ผ่าน โอเคนะครับ
เนี่ยบินยาวๆนะ
โอเคนะครับชมต่อนะครับ สำหรับสองเครื่องนี้นะครับ รอส่งให้ลูกค้าที่ทางจังหวัดกาฬสินธุ์ทั้งสองท่านนะครับ วันนี้ได้มาทำการทดสอบ สมรรถนะนะครับปรากฏว่า ก็โอเคครับ ก็ขอการันตีนะครับถ้าผ่านมือช่างตรีสระบุรีได้ก็เรื่องความโหดไม่ต้องพูดถึงกัน เครื่องใครไม่แน่จริงพัง โอเคนะครับ